แต่ว่าวันนี้เรากำลังพูดคุยกันว่าตอนนี้ทรัมป์กับไบเดนซึ่งจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยในปลายปีนี้แล้ววันที่สองพฤศจิกายน ก็น่าจะรู้ผลว่าใครจะได้เข้าวินคราวนี้แล้วก็โพลส่วนใหญ่เนี่ย ชัดเจนว่าทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองและถ้ามากลับมาจริงเนี่ยผมว่าเขาต้องพยายามดิ้นสุดฤทธิ์ให้ได้เป็นสองสมัยก็คืออีกแปดปี นะครับตรงนี้เนี่ย คุณอภิสิทธิ์มองประเด็นเรื่องของทรัมป์ที่ว่าต่อกรในเรื่องของ สงครามการค้าหรือ trade war มาตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยนะ มันมันเป็นการดำเนินการที่ยังไงครับเราถ้ามุมมองของคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เราอยู่ในแวดวงการธุรกิจในแวดวงการค้าเนี่ยเรามองสองสองคู่แข่งนี่ยังไงครับ
ตอนนั้นทำเนี่ยก็บอกโอ้เนี่ยเก็บภาษีขึ้นภาษีสินค้าจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้เก็บเนี่ยเก็บจากของจีนเลยเข้าไปเข้าไปหาเสียงกับคนอเมริกันนะบอกเนี่ยเนี่ยเก็บมาเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยได้เงินเป็นเป็นแสนแสนล้านเหรียญเลยอย่างนู้นอย่างนี้
เออ เออ
เอ๊ะผมงงมาก ไอ้การนี่มันมันแปลกก็เปล่ามันมันตกเลขก็เปล่าก็ไม่รู้เอาจริงๆ
เออ
ใช่ไหม
เออ
การการขึ้นภาษีนำเข้าเนี่ยประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
ผู้บริโภคในประเทศนั้นเป็นเป็นผู้รับภาระ
เออ
นะครับ
มันก็ใช่นะ
ใช่ไหม แล้วก็ไอ้การขึ้นภาษี ในทั่วโลกเนี่ยที่ว่าขึ้นภาษีเนี่ยส่วนใหญ่จะไปขึ้นกับสินค้าที่เป็นเป็นของฟุ่มเฟือย เพื่อไม่อยากให้มันขายได้เยอะถูกไหมครับ
เออ ครับครับ
แต่นี่มันแบบเรื่องอีกอย่างก็คือว่าอย่างหกปีที่แล้วเนี่ย สินค้าจีนเนี่ยเท่าที่ ผมตั้งข้อสังเกตนะ ที่ส่งไปอเมริกาเนี่ย ผมว่าห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มันเป็นสินค้าที่ โอ อี เอ็ม
รับผลิตรับจ้างผลิต
เขารับจากอเมริกาอยู่แล้ว ใช่ไหม
ครับ
ไอโออี
ครับ
เอ็ม เนี่ยอย่างเมืองไทยเราเนี่ยเขาเป็น โอ อี เอ็ม ของโลกนะครับที่จะส่งออกเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เป็น โอ อี เอ็ม นะ เราจะกำไรอยู่ประมาณ
ครับ
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เออ
นะครับ
ครับ
บางจังหวะเรื่องไอ้เงินอ่อนเงินแข็งอาจจะได้ถึงสิบ หรืออาจจะลงมาเหลือสิบ
เออ
ใช่ไหมมันก็แค่นี้เอง
ครับ
แล้วไอ้ทรัมป์บอกว่าไอ้บอกว่าเนี่ยเก็บภาษีตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เรารวยแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างว่าอย่างนี้แม่มันเอาส้นตีนที่ไหนมาคิดไม่รู้อ่ะ
เออ เออ
ผมพูดอย่างนี้ไอ้คนที่โปรอเมริกามันจะหมั่นไส้ผมนะ
เออ
ใช่ไหมล่ะเด็กอนุบาลก็คิดออกอ่ะ อ้าว
เออ
ไอ้เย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 เล่นที่ ที่เป็นรัฐมนตรีคลังตอนนั้นก็บอกเออใช่ เนี่ยเนี่ยผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผิดพลาดจะไปขึ้นกำแพงภาษี
อ่ามันก็เงินเฟ้อเกิดขึ้น
เออ
พอมันขึ้นดอกเบี้ยไงเห็นไหม
เออ
ที่ไบเดนขึ้นดอกเบี้ยดังปีนึงมันสิบกว่าครั้งอย่างเงี้ย
เออ
จาก
เออ
จากศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าขึ้นไปเป็นห้าจุดสองห้าภายในปีเดียวอ่ะ อ่าในปีในปีหกหกอ่ะหกห้าหกหกเนี่ย
เออ ครับ ครับ
สิ้นปีนี้ ก็จะมีเลือกตั้งวันนี้ก็เห็นแล้วว่า ให้เลือกได้สองคน
เออ
ก็คือทรัมป์กับไบเดนถ้าศาสตร์จีนเนี่ยเขามองไว้ว่าประเทศไหนที่ ที่จะตกต่ำนะ จะจะจะทรุดโทรมเนี่ย หรือจะถดถอยเนี่ย มันก็จะเกิด
เออ
แบบเนี้ยแบบโครงสร้างแบบเนี้ยคนหนึ่งก็เจ็ดสิบแปด
เออ
คนหนึ่งก็แปดสิบเจ็ดแปดสิบสอง
เออ
แล้วมันไม่มีคนที่ให้ให้เลือกดีกว่านี้เลยอ่ะ
ครับ เออ
อ่าแต่อันเนี้ยจริงๆก็คือว่า อเมริกาเนี่ย จริงๆเบื้องหลังที่ปกครองอเมริกาคือคือกลุ่มกลุ่มชาวยิว ครอบครัวชาวยิว
อืม เออ
คนที่จะมา มาได้เนี่ยต้องต้องยิวอัพแอปพูดดีกว่า ใช่ไหมอันนี้ก็อันหนึ่ง
หมายถึงว่าต้องยอมรับโดย
ใช่ไหม
โดยชาวยิว ชาวยิวก็คืออิสราเอลล่ะ ที่อยู่ในอเมริกา
อ่าอิสราเอลนี่แหละ
อ่า ก็คือว่าเป็นกลุ่มนายทุนตัวจริงว่างั้นเถอะ
ใช่ไหม
ถูกไหม
โอ้พวกอเมริกาอยู่นั่นแหละ
อ่า
ใช่ไหมอ้าว
เออ
นี่นี่คือ ความ อันนี้ผมคิดแบบแบบชาวบ้านนะไม่ได้เป็นนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ เออ